สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆ พี่ๆ นักเทรดคริปโตเคอเรนซีทุกๆคนด้วยนะครับ วันนี้อยู่กับผมเทรดเดอร์ทีแอดมินเพจคริปโตเคอเรนซี สำหรับกราฟนะครับ วันนี้ก็ ร่วงทั้งตลาดเลยนะครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะ เท่าที่ผมไล่ดู Bitcoin นะครับ ก็ยังไม่หลุดแนวรับสำคัญนะครับ นั่นก็คือเส้น EMA นะครับ 55 หรือราคา 23,500 บาท โทษทีครับ 23,500 USDT นะครับตราบใดที่ยังไม่หลุดแนวรับนี้นะครับ ก็ยังคง ถือต่อไปนะครับสำหรับเหรียญที่ผมซื้อเอาไว้นะครับ ก็ยังไม่ cut loss แต่อย่างใดนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Ethereum Matic แล้วก็ Avalanche นะครับ AVAX เนาะ3ตัวนี้นะครับก็ยังคง ถือต่อไปอยู่นะครับ จนกว่าจะหลุด 23,500 นะครับ นั่นก็คือเป็นแนวทางของผมนั่นเองนะครับ เวลาเราซื้อแล้วเนี่ย ไม่ใช่ว่าตลาดลบ 1% ลบ 2% ลบ 5%แล้วเราก็หนีเลย ไม่ใช่นะครับ มันจะต้องมีแนวรับแนวต้านที่สำคัญนะครับ โดยผมใช้เส้น EMA นะครับ 55 เป็นแนวรับแนวต้านสำคัญนั่นเองนะครับ มันก็เกิดจาก indicator ที่ผมได้เซตค่าไว้ในเมื่อวานนี้นะครับ ใครที่อยากได้ indicator ดีๆ แบบนี้ ก็ไปย้อนดูไลฟ์เมื่อวานนี้ได้นะครับ วันที่ 14 สิงหาคมนะครับ ไปย้อนดูผมมีสอนการตั้งค่าไว้หมดแล้วนะครับ ส่วนเหรียญที่ลงแรงๆเลยวันนี้ก็คือจะเป็นเหรียญ DOT นะครับ เหรียญ DOT เรียกได้ว่าเป็นหอคอยคู่นะครับ เมื่อวานพุ่งไป 12% วันนี้ลงมา 7.6% นะครับ ก็ถือว่าลงมาน้อยกว่าเมื่อวานนะครับ ลงมาน้อยกว่าเมื่อวานที่ขึ้นไปนะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นครับ อย่าเพิ่ง ตื่นตัวไปนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวรอดูนะครับ พรุ่งนี้ 7 โมงเช้าผมว่ายังไงซะราคาก็ดีดขึ้นนะครับ ในช่วง 7 โมงเช้าก็คือแท่งปิดของวันพรุ่งนี้เนี่ย ผ่านตี 2 ตี 3 ตี 4 ตี 5 ไปนะครับ ในช่วงดึกๆนะเวลาไทยนะครับ อาจจะทำให้ราคาเนี่ย สวิงกลับขึ้นไป บ้างก็ได้นะครับ อาจจะไม่ได้เป็นแบบนี้หรอก เพราะว่าช่วงนี้นะครับ ช่วง 2 ทุ่มนี่เป็นช่วงผลัดเปลี่ยนเลยนะครับ ก็คือตลาดไทยเริ่มออก บางคน ไม่มั่นใจที่จะถือข้ามคืนก็ขายทิ้งไปก่อนนะครับ เห็นตลาดมันร่วงอย่างนี้ แล้วก็รับตลาดใหม่ช่วง 3 ทุ่ม 4 ทุ่ม 5 ทุ่มเนี่ยจะเป็นช่วงเช้าวันใหม่ของตลาดฝั่งทางยุโรปนะครับ เขาก็อาจจะเข้ามาช้อนซื้อนะครับ เพราะว่า ถ้าเป็นผมนะ เมื่อหลุดแนวต้านมาแนวรับมาอย่างนี้แนวต้านมาอย่างนี้นะครับยกขึ้นไปเนี่ยแล้วย่อลงมารับเนี่ยผมก็อาจจะช้อนซื้อก็ได้นะครับ แต่ถ้าเมื่อไหร่หลุดแนวรับสำคัญเลยนะครับ หลุดแบบ EMA 250 หรือ 23,500 นะครับ ซึ่งตอนนี้ 23,900 นะ ก็ถ้าหลุดตรงนี้มาค่อยว่ากันนะครับ ค่อยว่ากันว่าจะ cut หรือจะอย่างไรนะครับ ยังไงซะผมก็ ไม่มีทางถือยาวอยู่แล้วนะครับ สไตล์การเทรดของผมคือ Trend Following ย้ำนะครับ สไตล์การเทรดของแต่ละคนไม่เหมือนกัน ถ้าเกิดคุณถือยาวนะครับ วันนี้คุณจะไม่ขายตั้งแต่นู้นนะครับ ปลายปีที่แล้วคำว่าถือยาวนะครับ แต่ Trend Following ก็คือดูเทรนเป็นหลักงั้นริบบิ้นเขียวมาแล้วก็คือเทรนขาขึ้น ผมก็เกาะเทรนขาขึ้นไปเรื่อยๆ จนกว่าจะหลุดแนวรับนะครับ แล้วก็เปลี่ยนเป็นเทรนขาลงนั่นเองนะครับ ก็ค่อยเปลี่ยนแนวทางหรือว่าเปลี่ยนรูปแบบการเทรดใหม่เท่านั้นเองนะครับ ส่วนในเหรียญอื่นๆนะครับ วันนี้ก็ร่วงตามบิตคอยไปนะครับ ร่วงไปจะมีชิบะลงไป 7% เมื่อเทียบกับที่ขึ้นไปเมื่อวานนี้ 33% ถือว่าน้อยมากนะครับ น้อยมาก ตอนนี้ก็ถือว่าทะลุแนวต้านไปที่1นะครับ แล้วก็ทะลุแนวต้านที่2 พยายามย่อลงมารับนะครับ ถ้าไม่หลุดนะครับ เส้นสีฟ้าหรือว่า 1337 นะครับ ก็ถือว่าเป็น ราคาที่ดีอยู่นะครับ ในกรณีของชิบะนะ แล้วก็โอ้มี CVC นะครับ พุ่งดีดสวนกระแสเลยนะครับ วันนี้พุ่งเป็น 100% เลยนะ แหมไม่แน่ใจว่าใครได้กำไรบ้างนะครับ ไม่ถึง100นะ 70% นะครับไส้ที่ขึ้นไปแล้วก็ย่อลงมานะครับ คาดว่าราคานี้น่าจะจบที่ตรงนี้แหละนะครับแถวๆนี้แหละเส้น EMA 200 นะครับ อย่างที่ผมบอกครับว่าไม่ต้องไปไล่ราคาเหรียญที่ขึ้นแล้วนะครับ ให้เราดูว่าเหรียญไหนที่ยังไม่พุ่งครับ พอมันทะลุเส้นสีฟ้าไปได้ มันก็จะพุ่งเป็นแท่งใหญ่ๆแบบนี้เห็นไหม เหมือนกับทฤษฎีที่ผมได้พูดไว้เมื่อวานเป๊ะเลยนะครับ ดูเส้น EMA สีฟ้าตรงนี้นะครับ ย้ำอีกทีนึงใครอยากได้ indicator เซตนี้นะครับ ย้อนดูเมื่อวานนี้นะครับ ดูหลายๆรอบ ผมมีสอนการตั้งค่าเอาไว้อยู่นั่นเองนะ ก็ดีใจด้วยนะครับสำหรับ CVC คันที่เข้าไปเทรดวันนี้ว่าจะเป็น future หรือว่า spot นะครับ ก็ได้กำไรไปแล้วล่ะนะครับ 40-50% เป็นอย่างน้อย เพราะว่ามันพุ่งไปถึง 70% เลยนะครับ วันนี้ก็ตลาด NASDAQ นะครับก็พุ่งขึ้นไปนะครับพุ่งขึ้นไป Bitcoin ร่วงลงมาก็ไม่แปลกนะครับไม่แปลกอาจจะมีการกระตุ้นเศรษฐกิจของสหรัฐอะไรเกิดขึ้นมานะครับทำให้คน ถ่ายโอนเงินลงทุนใน Bitcoin นะครับหรือในคริปโตเคอเรนซีเนี่ย ไปสู่ตลาดหุ้นนะครับสหรัฐกันบ้างนะครับอาจจะ 2-3 วันหลังจากนี้อาจจะร่วงหรือนิ่งๆไปสงบนิ่งไปนะครับเดี๋ยวต้องรอดูนะครับเพราะว่าการที่ Bitcoin ขึ้นมาได้มากขนาดนี้เนี่ยตั้งแต่ช่วงเดือน 2 เดือนที่แล้วเนี่ยมันก็มีปัจจัยสำคัญที่ทำให้คนกลับมาสนใจ Bitcoin นะครับฉะนั้นปัจจัยสำคัญนั้นเนี่ย คงจะไม่เลือนหายไปภายในชั่วข้ามคืนอย่างแน่นอนนะครับคนก็ยังคงมีความหวังแล้วก็มีความมั่นใจในการลงทุนตลาดคริปโตเคอเรนซีนั่นเองนะครับยังไงซะก็ฝากให้เพื่อนๆพี่ๆลองศึกษาข้อมูลเพิ่มเติมดูนะครับไม่ว่าจะเป็นข่าวสารต่างๆนะครับหรือว่าแนวโน้มการลงทุนของนักลงทุนรายใหญ่นะครับว่าเขาเป็นอย่างไรในช่วงนี้นะครับส่วนตัวผมไม่สนใจอะไรพวกนั้นเลยนะครับเพราะว่าไม่ว่าจะเป็นข่าวหรือเป็นกระแสพวกนี้มันปั้นขึ้นมาได้มันสร้างขึ้นมาได้มันเมคขึ้นมาได้นะครับผมสนใจแค่ เทรนนะครับ Trend Following หรือว่าการเทรดตามแนวโน้มนะครับ เมื่อไหร่ที่มีแนวโน้มขาลงผมก็ cut ก่อนเพื่อน เมื่อไหร่ที่มีแนวโน้มขาขึ้นผมก็ซื้อก่อนใครนะครับ เท่านี้จบนะครับ จะขาดทุนเท่าไหร่ จะกำไรเท่าไหร่ ไม่สนใจเลยกำไรเป็นแสนก็เฉยๆ ขาดทุนเป็นหมื่น หรือเป็นแสนก็เฉยๆนะครับ เพราะว่าเราเทรดตามระบบสุดท้ายแล้วเราเชื่อว่า 1 ปี 2 ปี 3 ปี 5 ปี 10 ปี เราจะได้กำไรจากการเทรดแบบนี้จากทฤษฎีแบบนี้ เพราะมันถูกพิสูจน์ด้วยสถิตินะครับและการทำ research มาเรียบร้อยแล้วนะครับ ใครจะเชื่อก็เชื่อนะครับ ใครไม่เชื่อเชิญนะครับ ไปลงทุนในสิ่งที่คุณต้องการไปซื้อหวยก็ได้ ไปซื้อหุ้นก็ได้ ไปซื้อทองก็ได้แล้วแต่คุณนะครับ ผมลงทุนในหลาย ๆ รูปแบบนะครับ บอกเลยว่าลงทุนในหลาย ๆ รูปแบบนะครับ ทุกรูปแบบที่มีทุกการลงทุนที่ผมรู้จักและศึกษามาอย่างดีแล้ว ผมจะลงทุนเสมอนะครับ เพราะว่าผมเป็น investor นักลงทุนอย่างสมบูรณ์แบบเลยนะครับ ยังไงก็ฝากเพจคริปโตเคอเรนซีกันด้วย แล้วเดี๋ยวมีอะไรดีๆ มาอัปเกรดกันให้ฟังนะครับ ถ้าเกิดว่ามีการ สัญญาณดีๆเข้ามาอีกสักตัวหนึ่งนะ ตัวต่อไปที่ผมเล็งอยู่ตอนนี้ก็มีอยู่แล้วนะครับ เดี๋ยวยังไงก็รอติดตามกันแล้วกันเนาะสำหรับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนนะครับ คงไม่มีอะไรมากไปกว่านี้แล้วครับ สวัสดีครับ